สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวของคริสโตเฟอร์ รีฟ ซูเปอร์แมนในชีวิตจริง ผู้ชายที่ล้มแล้วลุกได้ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ลองนึกภาพนะครับ คุณคือนักแสดงดาวรุ่งที่กำลังโด่งดังสุดขีด บทบาทซูเปอร์แมนทำให้ทั้งโลกจดจำคุณได้ แต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปในพริบตา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า คริสโตเฟอร์ รีฟประสบอุบัติเหตุตกม้าในการแข่งขัน ทำให้เขาเป็นอัมพาตตั้งแต่คอลงมา ชีวิตของซูเปอร์แมนพลิกผัน ผมคิดว่าชีวิตจบแล้ว เขาเคยกล่าวไว้ แต่ความสิ้นหวังอยู่กับเขานานไม่ได้ รีฟลุกขึ้นสู้ เขาใช้ชีวิตที่เหลือผลักดันการวิจัยไขสันหลัง และสนับสนุนผู้พิการคนอื่นๆ เขาบอกว่าความหวังเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เขาพบภรรยาคนใหม่ ดาน่า ผู้เป็นกำลังใจสำคัญ ดาน่าเคยพูดว่า ความรักคือสิ่งที่ทำให้เราก้าวข้ามทุกอุปสรรค คริสโตเฟอร์ รีฟเสียชีวิตในปี สองพันสี่ แต่ความมุ่งมั่นของเขายังคงอยู่ องค์กร Christopher and Dana Reeve Foundation ยังคงทำงานเพื่อค้นคว้าวิธีการรักษาอัมพาต คริสโตเฟอร์ รีฟพิสูจน์ให้เห็นว่า แม้ร่างกายจะอ่อนแอ แต่จิตใจที่แข็งแกร่งก็สามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้ เขาคือนักแสดงที่กลายเป็นฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่กว่าซูเปอร์แมนเสียอีกครับ